สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการเที่ยวกับแจ็ค Channel นะครับ วันนี้ทางรายการจะขอนำทุกท่านมารู้จักกับสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ที่ผมจำได้ว่าทุกครั้งที่เราเดินทางไปถ่ายทำรายการนั้น เมื่อเราผ่านที่จุดตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะรู้สึกสะดุดตากับภาพของพระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่ที่ซึ่งประดิษฐาน ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนินเขาของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้จัดเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาแห่งหนึ่งของเขตพลูตาหลวงเลยทีเดียวนะครับ เพราะเหตุว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรหาโอกาสไปถวายสักการะบูชาอยู่หลายอย่างด้วยกัน ส่วนว่าจะมีอะไรบ้างนั้น เราขอนำท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ณ จุดนี้เป็นจุดที่เริ่มต้นเข้าสู่เขตสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เมื่อเราเริ่มเข้าสู่เขตสำนักสงฆ์แห่งนี้ เราก็จะรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับภาพเบื้องหน้าทางด้านซ้ายและขวากล่าวคือนั่นจะเป็นภาพของส่วนหางของพญานาคทั้งสององค์นะครับ องค์ที่อยู่ทางด้านซ้ายนั้นจะมีองค์สีทอง ส่วนทางด้านองค์ขวานั้นก็จะเป็นองค์ที่มีสีน้ำเงินยวง ทั้งสององค์นี้มีสีที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินขึ้นไปถึงเนินชั้นบน เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้มองเห็นส่วนของเศียรของพญานาคทั้งสององค์ แล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้าไปชมสิ่งที่สวยๆงามๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประดิษฐานอยู่ในเขตของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ลักษณะของเนินก็จะเป็นเนินที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปทีละน้อยทีละน้อย ดังนั้นเวลาเราเดินขึ้นมาสำหรับผู้สูงอายุก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยและรู้สึกเคร่งเครียดที่บริเวณหัวเข่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางขึ้นมาถึงเนินชั้นบนที่เป็นสถานที่ตั้งของสำนักสงฆ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมเศียรของพญานาคกันมีความงดงามมาก เพราะทั้งสององค์ต่างก็มีความงดงามไม่แพ้กันนะครับ องค์ที่อยู่ทางด้าน ที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ก็เป็นนาคองค์สีทองมีเศียรทั้งหมดเจ็ดเศียรด้วยกันนะครับ ส่วนองค์ทางด้าน ซ้ายมือ ที่จะเห็นต่อไปนี้นั้นก็จะเป็น นาค องค์ใหญ่สีน้ำเงินยวง ซึ่งที่เศียรของท่านนั้นมีทั้งหมดสิบเศียรด้วยกัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรามักไม่ค่อยพบเห็นการปั้นพญานาคที่มีเศียรสิบเศียรกัน ตามวัดหรือตามแหล่งที่เป็นสถานที่ทางพระศาสนากันสักเท่าไหร่นะครับ ถัดจากทางด้านขวามือขององค์พญานาคสีน้ำเงินมาก็จะเป็นศาลา หรือเป็นวิหารที่ประดิษฐาน พระพุทธบาทห้ารอยนะครับ โดยมีองค์ปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าปทุมมาที่คอยพิทักษ์รักษารอยพระพุทธบาททั้งห้ารอยนี้ เราทั้งหลายนะครับจึงควรหาโอกาสเข้าไปถวายสักการะบูชาพระพุทธบาทห้ารอยนี้ให้ได้นะครับ ณ ตรงนี้เราก็จะขอถือโอกาสกล่าวถึงอานิสงส์ของการกราบไหว้สักการะบูชา รอยพระพุทธบาทนี้นะครับว่ามีอานิสงส์มากมายนับอเนกอนันต์ทีเดียว ดังที่ได้มีการกล่าวไว้ในท้ายหนังสือตำนาน พระพุทธเจ้าเลียบโลกเอาไว้ว่า ผู้ที่ได้กราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธบาทหรือพระบรมธาตุแล้วไซ ก็จะได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่เลยนะครับ อบายภูมิทั้งสี่นี้ก็ได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน นะครับ เราไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่นี้จึงนับได้ว่าเป็นมหาอานิสงส์อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ภายในบริเวณของสำนักสงฆ์นี้เนื่องจากอยู่บนเนินเขาแม้จะไม่สูงมากนัก แต่อากาศภายในบริเวณกลับเย็นสบาย เพราะมีลมโชยอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่เรากราบพระพุทธบาทห้ารอยแล้ว จากนี้เราก็จะไปกราบพระประธานในศาลาฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ภายในศาลาที่ด้านนอกชั้นนอกนั้นก็จะเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจ ท่านทั้งหลายที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็สามารถอธิษฐานขอพรจากปู่ฤาษีให้ช่วยขจัดปัดเป่า ควบคู่กับการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยความไม่ประมาทกันนะครับ นอกจากนี้ที่ประตูทางเข้าวิหารด้านในนั้นก็จะมีภาพวาดของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่คอยพิทักษ์รักษาทางเข้าอยู่นะครับ กล่าวถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นี้ก็คือเทวดาผู้ที่ทำหน้าที่คุ้มครองโลกก็ได้แก่ ท้าววิรุฬหกคุ้มครองโลกอยู่ทางด้านทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์คุ้มครองโลกอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ส่วนท้าวตรสนั้น ท่านก็จะคุ้มครองโลกอยู่ทางด้านทิศตะวันออก และองค์สุดท้ายคือท่านท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวน ซึ่งมีบริวารคือเหล่ายักษ์ทั้งหลายนั้น ท่านก็จะคุ้มครองโลกอยู่ทางด้านทิศเหนือ ดังรูปที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ เมื่อเราได้รู้จักกับเทวดาผู้พิทักษ์รักษาโลกของเราแล้ว เราก็จะขอพาทุกท่านมาชม วิหารด้านในกันนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระประธานองค์รองด้านหน้า มีสีขาวประกายมุกนั่งประดิษฐานอยู่บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย ซึ่งเรามองดูแล้วมีความสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวนะครับ การที่เราได้เห็นได้ชมพระพุทธรูปสวยๆนั้นก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดปิติเกิดความอิ่มเอิบจิตใจ ตรงนี้ก็คือบุญหรือว่าเป็นกุศลที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา แล้วนะครับ นอกจากนี้ที่ผนังด้านข้างของ ในวิหารหลังนี้ก็จะเรียงรายด้วยพระพุทธรูปปางต่างๆ และก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่กล่าวถึงเรื่องราวในพุทธประวัติตั้งแต่ตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้ทรงออกผนวด ส่วนที่ด้านในสุดของวิหารนั้นก็จะประดิษฐาน พระประธานปางประธานพรบนฐานชุกชี บัวหงายบัวคว่ำกลมกลืนกับภาพของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่วาดเหมือนจริงมากที่ซึ่ง อยู่ทางด้านหลังของพระประธานนะครับ ณ ตรงนี้ก็จะขอกล่าวถึงภาพวาดบนฝาผนังด้านบนที่ติดกับเพดานนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวย้อนกลับไปในทศชาติชาดก ตอนสำคัญสำคัญหลายตอนด้วยกัน รวมถึงตอนที่พระพุทธองค์ทรงลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วย นะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้ได้ทราบจากทาง สำนักสงฆ์ณที่แห่งนี้ว่า ได้รับความอนุเคราะห์จาก ข้าราชการทหารเรือในหน่วยงานที่อยู่ใกล้ๆกับสำนักสงฆ์แห่งนี้ มาเป็นผู้ดำเนินการวาดให้นะครับ ดังนั้นภาพต่างๆนี้เราก็จะมองดูว่าสวยงามตามธรรมชาติมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วที่บริเวณริมผนังด้านในฝั่งขวาของวิหารนั้น ก็ยังมี รูปหล่อรูปเหมือนเท่าองค์จริงของ พระอริยสงฆ์ต่างๆ เช่น หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่โตพรหมรังสี และก็หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นต้น เพื่อให้สาธุชนทั้งหลายผู้ที่ได้มาเยือนนั้นได้ทำการสักการะบูชาอีกด้วยนะครับ จากจุดนี้ไปเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราก็จะออกไปจุดธูปเทียนบูชาพระที่ด้านนอก ซึ่งเป็นสถานที่ที่บูชาโดยเฉพาะนะครับ และหลังจากนั้นแล้วเราก็จะได้ถือโอกาสทำบุญชำระหนี้สงฆ์ พร้อมทั้งออกไปชมสถานที่หรือชมสิ่งที่น่าสนใจภายในบริเวณวัดกันอีกต่อไปนะครับ ในส่วนของการบูชาพระนั้นเราก็จุดเทียนแล้วก็จุดธูปจากนั้นจึงมานั่งอธิษฐานกราบรำลึกถึงพระคุณทั้งสามของพระองค์คือพระ ปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งพระธรรมพระคุณของพระธรรมและพระคุณของพระสงฆ์ นะครับจากนั้นเราก็ถวายสักการะบูชาท่านนำธูปไปปักในสถานที่ที่ก็จัดวางไว้พร้อมกับดอกไม้ด้วยนะครับเราก็ไปจัดวางไว้ในสถานที่ที่เขารับ จัดวางณจุดนั้นนะครับ จากนั้นเราก็มาอธิษฐาน นะครับในการถวายปัจจัยเพื่อชำระหนี้สงฆ์เนื่องจากว่า บางครั้งนั้นเราอาจจะไปใช้สาธารณูปโภคในของวัดนะครับในในในเขตวัดหรือว่าของวัดซึ่งวัดปกติแล้วก็ไม่มีรายได้อย่างอื่นนะครับเราก็ ช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับทางวัดเราก็จะไม่มีหนี้สงฆ์ติดตัวไปนะครับ ครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น พญานาคจำลองนะครับที่มีสีทอง ที่สวยงามมากนะครับก็เลยเห็นแล้วก็สะดุดตา ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆและแฟนๆรายการกันครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปที่บริเวณชั้นบนนะครับที่ด้านบนของวิหาร ก็จะเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวที่ท่านเป็นประธานอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ เมื่อเราขึ้นมาถึงแล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางมารวิชัยนะครับท่านประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี รูปบัวคว่ำบัวหงายนะครับมีความสง่างามมากเลยนะครับประดิษฐานอยู่ด้านบนตรงนี้จะทำให้คนที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะครับ สวยงามมากๆการที่เราได้มาเห็นพระพุทธรูปสีขาวก็ทำให้เรามีความสุขใจเช่นเดียวกันนะครับ เราก็มากราบพระ หลวงพ่อองค์สีขาวณที่แห่งนี้กันนะครับสำหรับท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา ท่องเที่ยวที่ทะเลสัตหีบแล้วก่อนที่จะเดินทางกลับ หรือในระหว่างที่อยู่ในช่วงของการท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางมาถวายสักการะบูชา พระองค์ท่านได้นะครับ เมื่อเราอยู่บนนี้เราก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นป่าไม้อยู่พอสมควรนะครับ และก็ยังสามารถมองเห็นภายในบริเวณวัดได้อย่างชัดเจนทีเดียว บรรยากาศด้านบนก็มีลมเย็นสบายนะครับ เหมาะแก่การที่จะมากราบไหว้บูชาพระที่อยู่ด้านบนกันเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะครับเราก็จะ สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆได้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับเราก็อาจจะถือโอกาสนี้ เก็บภาพนะครับถ่ายภาพคู่กับธรรมชาติที่อยู่ด้านล่างนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกของเราว่าครั้งหนึ่งเรานั้นได้มีโอกาสมาทำบุญณที่แห่งนี้นะครับ และจากจุดนี้เราก็จะสามารถเก็บภาพของพระพุทธบาทห้ารอยได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เราอยู่ด้านบนเราสามารถเก็บภาพบันทึกภาพพระพุทธบาทห้ารอยได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ด้านล่างนั้นเราไม่สามารถที่จะเก็บภาพที่เป็นที่เป็นจุดท็อปวิวของพระพุทธบาทห้ารอยได้ ดังนั้นเราก็ขอถือโอกาสนี้เก็บภาพ ของรอยพระพุทธบาทห้ารอยไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ ไหนๆเราก็มาถึงวัดและก็มีโอกาสได้ทำบุญแล้วบุญที่เราทำในวันนี้สำเร็จหรือไม่นั้นเราไม่ทราบนะครับก็เลยขออนุญาต อธิษฐานรูปฆ้องเสี่ยงทายนะครับว่าของที่เราลูบนั้น จะมีเสียงดังหรือไม่ปรากฏว่า เราลูบฆ้องนั้นแล้ว ฆ้องส่งเสียงดังกังวานมากมายเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าบุญที่เราทำนั้นมีอยู่จริงครับก็ขออนุโมทนาบุญและก็แบ่งบุญนี้ให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนี้ด้วยกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมนั้นมีส่วนแห่งบุญที่กับผมผู้จัดรายการได้กระทำในวันนี้แล้วด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมหาโอกาสไปเติมบุญให้กับตนเองกันเยอะๆนะครับชีวิตของเรานั้นจะได้มีความสุขจากความอิ่มเอิบจิตใจจากบุญนั้นๆนะครับฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ได้โปรดช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดรูปกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรายการด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย มั่งมีสีสุขโชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาดโควิดนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ